จูงคือเนี่ยทุกคนอันนี้จะเป็นอ้าวทุกคนดูเห็นไหมอันนี้จะเป็นห่วงที่ไม่มีสายจูงนะจะเป็นห่วงปิดนะอ้าวอะไรเนี่ยจะเป็นห่วงปิดนะครับส่วนอ่าห่วงที่ใส่สายจูงจะเป็นในห่วงเปิดห่วงเปิดที่แบบมีตะขอออกมานะครับอันนั้นเขาเรียกห่วงเปิดใส่สายจูงได้สบายเลยนะแต่ว่าพี่อยากฝากถึงนะใครที่กลัวนกเหงาเราสามารถหาเพื่อนให้เขาได้หาเพื่อนคือเอาสายพันธุ์เดียวกันได้นะครับพี่ไม่อยากแนะนำเป็นต่างสายพันธุ์เพราะว่าถ้าต่างสายพันธุ์น่ะเผื่อเขาจะรังแกกันนะครับแต่ว่าซันคอนัวกับกรีนชีคสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับอยู่ด้วยกันถามว่าจิกกัดกันไหมก็มีทะเลาะกันบ้างนะเวลาอ่าน้องๆสามตัวนี้ไปอ่ามุดตรงท้องหรือตรงปีกเขาเขาจะหงุดหงิดนะครับโอเคสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูในส่วนของสามตัวนี้นะซึ่งวันนี้พี่ก็เอาเขาออกมารีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วก็ทุกคนได้ยินเสียงนกกระจิบไหมนกกระจิบช่วงนี้จะเยอะมากๆเขาก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนดูก็เขาก็กลัวนะไม่ใช่ไม่กลัวนะเห็นไหมก็อย่าเพิ่งให้เขาออกมาเพราะว่าตอนนี้นกเสียงดังมากวันนี้พี่ก็มานั่งเล่นนั่งคิดทบทวนนะว่าอ่าจะทำยังไงดีเพราะว่าต่อไปนี้น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าพี่ก็มีการเข้าโรงพยาบาลนิดหน่อยแล้วก็จะต้องไปผ่าอะไรหลายๆอย่างแล้วในเรื่องของสุขภาพพี่ไม่รู้ว่าพี่จะขีบปีกสามตัวนี้ไหมแล้วก็ฝากเพื่อนเลี้ยงไว้นะครับทุกคนทั้งนี้ก็พี่จะคิดดีๆนั่งคิดแล้วก็ไม่แน่ใจอ่ะทุกคนบางทีก็จะขีบปีกแล้วก็ให้เขาผัดขนอ่าน่าจะเป็นเหมือนเบิร์ธเดย์เลี้ยงผัดอ่าเลี้ยงปีกแรกขีบปีกก่อนแต่พออ่าปีกสองเราค่อยให้เขาบินอิสระจะเป็นประมาณนี้แต่พี่ก็นั่นแหละทุกคนวันอาทิตย์นี้พี่ก็ไปดึงไหมอยู่ตรงนี้ออกนะก็สามเข็มจะอยู่ตรงนี้ก็นี่แหละทุกคนน่ารักมากๆเลยสามตัวนี้บรรยากาศตอนนี้ฝนเหมือนจะตกเลยทุกคนเห็นด้านหลังพี่ไหมอ่าภาคนี้ฝนตกบ่อยมากๆเลยนะก็นี่แหละสามตัวทุกคนเห็นไหมอย่าบอกว่าไม่ดื้อนะกินชิกนี้พี่บอกเลยนะครับว่าดื้อสุดๆ <laughs> หมันเคี้ยวใช่ไหมแอปเปิลน้อยหน่ามะม่วงดูทุกคนก็เพิ่งกินอาหารเสร็จนะพี่ถึงเอาเขาออกมาอ่าข้างนอกนะครับเดี๋ยวให้ดูแอปเปิลแอปเปิลน่ารักมากๆเลยทุกคนเห็นไหมดูดูขึ้นมาบนมือพี่แล้วโอเคเดี๋ยวพี่เอาอ่าวางไว้ก่อนในส่วนของเบิร์ธเดย์ก็สมบูรณ์แบบแล้วนะทุกคนทั้งนี้เขาติดพี่มากๆเลยนะครับเขาจริงๆอ่ะพวกซันคอนัวเขาติดเจ้าของอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการย้ายบ้านมาหรือเรารับเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนนี้เขาจะเป็นนกที่รักเจ้าของแล้วก็อ่าถามว่าตกใจง่ายไหมซันคอนัวพี่ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่คนจะเลี้ยงนะครับคนจะเลี้ยงคือถ้าเราขังไว้ในบ้านหรือเอาไว้ในกรงอ่ะถ้าเขาออกมาข้างนอกแบบนี้ได้ยินเสียงอ่าเสียงนกตัวอื่นอ่ะเขาก็ตกใจได้นะทุกคนไม่ใช่ไม่ตกใจนะและอีกอย่างหนึ่งเวลาเราปล่อยเขาบินอิสระอย่างนี้เขาเจอเหยี่ยวเจอนกที่แบบอ่าตัวใหญ่กว่าเขาหรือนกนักล่านี้เขาก็ตกใจได้เช่นกันนะครับใช่ไหม เพิ่งกินข้าวมาพวกนี้ก็ขี้ตกใจเหมือนกันนะครับกรีนชีคแต่ถ้าเราเลี้ยงอยู่ข้างนอกแบบนี้หรือในกรณีที่กลัวหายหรือเราอยู่แบบ ห้องเช่ามีตึกมีอะไรเยอะแยะเวลาเขาบินหา ไปจากเราเราหาไม่เจอพี่แนะนำให้ขีบปีกได้เลยนะครับการขีบปีกนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะอยู่ที่เราเลี้ยงนะครับว่าจะเลี้ยงเขายังไง ทั้งนี้พี่ก็นั่นแหละจะแนะนำให้ทุกคนเอาเขาออกมาปีกแรกเราจะขีบปีกเพื่อที่ให้เขาอ่าได้ยินเสียงสิ่งรอบข้างสิ่งแวดล้อมที่เขาจะเห็นหรือเราสามารถพาไปเที่ยวได้แต่เวลาเราพาไปเที่ยวนี้ เราควรใส่สายจูงให้เขานะสายจูงคือเนี่ยทุกคนอันนี้จะเป็นเอาทุกคนดูเห็นไหมอันนี้จะเป็นห่วงที่ไม่มีสายจูงนะจะเป็นห่วงปิดนะเอาอะไรเนี่ย จะเป็นห่วงปิดนะครับส่วนอ่าห่วงที่ใส่สายจูงจะเป็นในห่วงเปิดห่วงเปิดที่แบบมีตะขอออกมานะครับอันนั้นเขาเรียกห่วงเปิดใส่สายจูงได้สบายเลยนะพวกนี้ก็ดูทุกคนดื้อมากๆเลยใส่สายจูงเอาเขาออกมาข้างนอกเล่นได้เวลาเขาบินแต่ว่าในการเลือกอ่าเชือกที่อ่าอยู่ที่ข้อเท้าของเขาอ่ะเราควรเลือกยาวๆนะเพราะว่าถ้าพวกนี้บินไปอ่ะเวลาเขากระตุกกลับมานกเราอาจจะบาดเจ็บได้หรืออาจจะขาขาเคล็ดหรือขาหักได้นั่นเองทุกคนทางนี้ก็นั่นแหละใครที่ไม่อยากเลี้ยงปล่อยทุกคนดูเอาโอ้ ใครที่ไม่อยากเลี้ยงปล่อยบินอิสระหรือยังฝึกไม่ได้พี่แนะนำให้ขีบปีกไปก่อนนะในการขีบปีกนี้เราจะขีบประมาณ อ่าพี่อยากแนะนำห้าเส้นประมาณสองนิ้วนะตอนเบิร์ดเดย์ขีบอ่ะตรงนี้เดี๋ยวพี่เอาเบิร์ดเดย์ให้ดูตอนเบิร์ดเดย์ขีบอ่ะเห็นไหมปลายตรงนี้แหลมๆเห็นตรงนิ้วพี่ไหมจะอ่าออกประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับประมาณห้าเส้นเขาก็กระโดดบินได้แต่อาจจะบินไม่ไกลประมาณนี้จนถึงตรงกรงนู้นได้เลยนะครับทุกคน ทั้งนี้ก็นั่นแหละขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงนะในเรื่องของการขีบปีกนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะมาอ่ารีวิวพวกนี้ดีกว่าดูทุกคนเบิร์ดเดย์โยกหัวด้วยนะเห็นไหม <laughs> เบิร์ดเดย์โยกหัวแต่เบิร์ดเดย์อ่ะชอบแกล้งน้องด้วยนะแต่เวลาน้องแกล้งกลับนี้จะร้องเสียงดังมากเห็นไหมทุกคน เฮ้ยเต้ยเบิร์ดเดย์อ่ะ sun conure โอ้ทุกคนดูเห็นไหมขึ้นไปบนคอนแล้วนะพี่ก็กลัวเขาที่จะบินเตลิดหนีได้นะครับทุกคนเห็นไหม ดูใช่ไหมแอปเปิลเอ้ยแอปเปิลอยากอยู่บนคอนเหรอแอปเปิลอยากอยู่บนคอนเหรอครับไม่ไปหาเพื่อนเหรอ แอปเปิลไม่ไปหาเพื่อนเหรออยากอยู่บนคอนเหรอไปไหมไปหาเพื่อนไหมน่ะโอ้ไม่ไป โอเคทุกคนเดี๋ยวกลับกล้องหลังรีวิวทีละตัวดีกว่าเอ้ยอันนี้จะเป็นน้อยหนาของเราจะเป็นตัวโตสุดนะครับน่ารักมากๆเท้าเขาจะเป็นสีขาวนะก็ใส่ห่วงขาแล้ว ในส่วนของตัวที่ใส่ห่วงขาจะเป็นแอปเปิลน้อยหนานะแต่ตัวนี้ตัวเล็กของเรายังไม่ใส่ห่วงขานะครับโอ้ทุกคนดูมาแล้วบินลงมาแล้ว ก็จะเหลือนี่ มันเขี้ยวมากเลยทุกคน เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของมะม่วงยังไม่ได้ใส่ห่วงขากับเพื่อนนะแต่เบิร์ดเดย์อ่ะขี้อิจฉาด้วยนะใช่ไหมเบิร์ดเดย์ ใช่ไหม อ่านกนี้เขาไม่ให้จับอ่าตรงปีกเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูว่าเบิร์ดเดย์ขี้หวงตรงไหนนะครับ ทุกคนตอนนี้เขาก็กำลังตื่นตัวนะ แต่ตอนนี้ทุกคนดู ไฟทุกอย่างเปิดแล้วนะในกล้องพี่ทำไมมันไม่มืดแต่ว่าจริงๆอ่ะมืดมากๆเลยนะครับ ก็พี่ว่าจะเอาเขากลับบ้านเลยนะ ตอนนี้เขาตื่นตัวหรืออาจจะกลัวเพราะว่าเขาอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เราจะไปปล่อยต่อที่บ้านใช่ไหมอืมแอปเปิล แอปเปิลกับอ่าอันนี้เป็นมะม่วง อันนี้จะเป็นในส่วนของของใครเนี่ยของใครจะเป็นในส่วนของ น้อยหนานะ โอ้พี่ก็จำชื่อไม่ได้ดูทุกคนเบิร์ดเดย์เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าเขาอ่า หวงตรงไหน นกทุกตัวที่เลี้ยงเขาจะหวงปีกตรงนี้อ้าวทำไมเบิร์ดเดย์ไม่จิกมือพี่เนี่ย เขาจะหวงตรงปีกตรงหลัง ตรงหางตรงที่เขามองมองไม่เห็นอ่ะ ทุกคนเขาจะหวงมากแต่เขาจะไม่หวงถ้ามาตรงปากแบบนี้ หรือจะงอยปากอ่ะ เราสามารถที่จะลูบเล่นได้นะครับ ทุกคน แต่ว่าพี่อยากฝากถึงนะ ใครที่กลัวนกเหงา เราสามารถหาเพื่อนให้เขาได้หาเพื่อนคือเอาสายพันธุ์เดียวกันได้นะครับ พี่ไม่อยากแนะนำเป็นต่างสายพันธุ์เพราะว่าถ้าต่างสายพันธุ์น่ะเผื่อเขาจะรังแกกันนะครับ แต่ว่าซันคอนัวกับกรีนชีคสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับ อยู่ด้วยกันถามว่าจิกกัดกันไหมก็มีทะเลาะกันบ้างนะ เวลาอ่าน้องๆสามตัวนี้ไปอ่ามุดตรงท้องหรือตรงปีกเขาเขาจะหงุดหงิดนะครับ โอเค ทุกคนพี่จะกลับบ้านแล้วนะ ตอนนี้มืดมากๆเลยทุกคนเห็นไหมแต่ทำไมในกล้องพี่มันไม่มืดเลยนะครับ ทุกคนเอ้ยมันเชียวมากไปเข้ากรงดีกว่าเอ้ามาทำไมเนี่ยจะพากลับบ้านแล้วจะพากลับบ้านแล้วไปอยู่นู่นไป จะพากลับบ้านแล้วไม่ต้องมา ทุกคนไอ อยากได้ตัวไหนมาเลือกเอาเลยนะครับ พี่รับรองว่าดื้อสุดๆดื้อมึนมากๆเลยนะเนี่ย ตัวนี้ดื้อมึนสุดๆเลยใช่ไหมดูทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปอีกทีที่บ้านเลยนะครับ พี่จะให้เขาแทะเมล็ดธัญพืชอยู่ตรงบนกรงนะ เพราะว่าตอนนี้ค่ำแล้วเห็นไหมเด็กๆก็จะกลับบ้านแล้วนะครับไอไปเข้ากรงกันทีละตัวไหม อันนี้เข้าก่อนไหมเข้าที่สองที่สามส่วนเบิร์ดเดย์ไม่ต้องเข้ากับเพื่อนนะไอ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 เหมือนเคี้ยวมากไป
A few moments later.
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ พี่ก็จะทำความสะอาดกรงแล้วก็ส่วนพวกนกเล็กพี่จะปล่อยไว้หน้าบ้านนะ แต่ก่อนเราจะออกไปข้างนอกเพราะว่าพวกนี้เผื่อเขากระโดดบินหรืออะไรสักอย่างอ่ะเราจะเก็บไม่ทันนะครับเขาอาจจะหลุดหายได้ เราถึงจะปล่อยไว้ในบ้านอย่างเดียวนะบูก็อยู่ตรงนู้นนะทุกคนไม่รู้ว่าทำอะไร น่าจะมาหาเราดูพี่จะจับบู แต่ว่าบูอ่ะจะจิกเท้าพี่เห็นไหมทุกคนดูดื้อมากๆเลยนะ ก็จะปล่อยไว้ตรงพื้นไปก่อนนะ อันนี้จะเป็น yellow อันนั้นจะเป็น green เบิร์ดเดย์แล้วก็สามตัวนี้ก็กำลังกิน แอปเปิลอยู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอ้เจ้าบูบินมาแล้ว ก็อันนี้เบิร์ดเดย์น่าจะมาเอาลูกบอลนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะให้ดูถาดว่าแต่ละวันน่ะอ๋อพี่ลืมบอกเลยนะทุกคนพี่ย้ายเบิร์ดเดย์อ่ามาไว้กับสามตัวอ๋อย้ายสามตัวนี้มาอยู่กับเบิร์ดเดย์แล้วนะเขาก็จะกินนี่ทุกคนเห็นไหมจะเป็นในการกินแอปเปิลซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าตอนกลางวันพี่จะให้เขาแทะเพราะเขาแทะกินเองได้แล้วนะครับ ทุกคนดูน่าจะไป ทำอะไรนะ จะมาแกล้งเยลโล่ไม่ได้นะเขาเป็นนกเล็กตัวเองเป็นนกขนาดกลาง อันนี้อ่ะเขาจะไม่ค่อยถูกกับนกตัวอื่นนะจะเป็นนิสัยเหมือนนิวเยียเลยนะชอบจิกนกตัวอื่นนะครับบินข้ามกรงมาตรงนี้เยลโล่อยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่ากรีนพี่ไปไหนแล้วนะเจ้าบูก็อยู่บนไหล่พี่นะนี่เจ้าบูอยู่นี่ ทุกคนเห็นเจ้าบูไหม ดูเจ้าบูจะขี้อ้อนมากๆแต่เนี่ยอันนั้นจะบินมานะครับไอทินก็ไม่รู้มาอะไรมาดมขี้นกแน่เลยเห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยในช่วงของตอนค่ำโอเคทุกคนพี่ก็จะมาให้ทุกคนดูประมาณนี้เพราะว่าพี่ต้องทำความสะอาดกรงแล้วนะครับนี่อันนี้จะเป็นนกฟอร์พัดของพี่ก็กินผลไม้เหมือนกันนะจะเป็นในส่วนของ อืมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะนกแก้วฟอร์พัดเขากิน นิดเดียวเขาก็อิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะขอตัวลาไปแล้วเด้อในตอนค่ำก็จะทำความสะอาดประมาณนี้เขาจะกินเยอะอ่าพี่ลืมบอกไปเลยนะเราต้องตรวจดูกรงนกของเราบ่อยๆนะเพราะว่าเขากินอะไรขี้เป็นยังไงแล้วก็เขาตื่นตัวไหมทุกคนดูเห็นไหมอันนี้อยู่นี่ส่วนนี้ก็นั่งอยู่นี่นะครับก็นั่นแหละโอ้ทุกคนดูกรีนมาอ่ากัดเท้าพี่ด้วยนะครับเห็นไหมก็จะปล่อยให้เขาลงพื้นอ่าเล่นในส่วนของพวกนกเล็กนะครับนกโตเราจะอยู่ด้านบนนะเดี๋ยวเขาจะโดนจิกกัดกันนะครับเดี๋ยวเขาจะทะเลาะกันโอเคสำหรับวันนี้พี่จะขอตัวลาไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับใช่ไหมดูหน่อย ใช่ไหม ใช่ไหมอืมหนังเกี้ยว
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่